สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีครับผม วันนี้เอาบรรยากาศแบบ บรรยากาศแบบโอ้โหรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนะผมอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะผมก็พี่ๆทุกท่านได้ข้าวเยอะกันบ้างไหมครับผม นะผม ผมก็ไม่ได้ทำนานนะครับผมอันนี้เป็นข้างบ้านนะครับผมเกี่ยวผมก็เลยแบบเออมาขออนุญาตถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเพื่อเป็นไดอารี่ของตัวเองแล้วก็อยากจะแบ่งปันกับ เอ่อหลายๆท่านอะไรอย่างเงี้ยบางท่านอาจจะแบบว่า เอ่อไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเนาะคือเป็นคนต่างจังหวัดแต่ไปทำงานอยู่ต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นทางเอ่อยุโรปหรือว่าทางเอเชียหรือว่าต่างต่างประเทศต่างๆแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านหรืออาจจะเป็นกรุงเทพมหานครเชียงใหม่อุบลอะไรอย่างเงี้ย เป็นที่ว่าในสิ่งที่เราไม่ได้อยู่บ้านเกิดของตัวเองแล้วก็บรรยากาศมันก็ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผมเป็นแบบเอ่อชาวไร่ชาวนาก็จะเป็นแบบเอ่อปู่ย่าตายายก็จะพาเอ่อถอนกล้าเนาะดำนาไถนาอ่าแล้วก็เก็บข้าวแล้วก็ตีข้าวนะครับผมแต่สมัยนี้เทคโนโลยีนี่มันทันสมัยมากเลยนะครับผม ไม่ต้องอะไรมากมายเมื่อก่อนทำไร่ทำนาก็คือไปแต่ว่าเมื่อก่อนนี้มันมีความสุขนะครับผมกับการทำไร่ทำนาเนาะสมัยนี้มันก็แบบ มันไม่ได้อุดมเหมือนเหมือนอุดมสมบูรณ์เหมือนแต่ก่อนนะครับผมประมาณนี้อาตอนนี้กำลังจะบินโดรนนะครับผมเพื่อจะถ่ายภาพมุมสูงให้กับพี่ๆทุกท่านได้ชมกันว่าภาพมุมสูงเป็นอย่างไรนะครับผมการบินก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับผมประมาณนี้เราก็ต้องมีใบขออนุญาตอะไรเรียบร้อยเนาะเออทำนองนี้อืม อาเสร็จแล้วเราก็จะมาบินกันระวังเจ้าถิ่นด้วยนะครับผมอ่าหลายๆท่านอาจจะถามว่าในคอมเมนต์ว่าเจ้าถิ่นคืออะไรเจ้าถิ่นก็คือนก ไม่ว่าจะเป็นนกอินทรีไม่ว่าจะเป็น มันมีเจ้าถิ่นหมดก็เหมือนกับอ่าสุนัขหรือว่าแมวหรือว่าลิงเขาก็จะมีอาณาเขตของเขาที่ต้องรับผิดชอบนี่เป็นถิ่นของฉันนะอันนี้เป็นถิ่นของฉันนะเขตอาณาเขตของฉันนะห้ามยุ่งวุ่นวายอาทำนองนี้เหมือนกันทีนี้แล้วเวลาเราบินขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีนกเจ้าถิ่นมาบางทีก็มีเอี่ยวมีอินทรีมีเหมือนกันนะต้องระวังนะถ้าเป็นโดรนแบบตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอืม ไหนจะลมแรงไม่พอยังต้องมาหวั่นกับนกอีกเงี้ยคือถ้าบินชนก็ตกได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นของผมมันเป็นโดรนตัวใหญ่ก็จะมีค่อนข้างที่จะเอ่อปลอดภัยนะผมมั่นมั่นมั่นใจในได้ในระดับหนึ่งแต่ก็อย่าอ่าประมาทเลยทีเดียวนะครับผมอืม อันนี้ก็บรรยากาศเป็นช่วงเกี่ยวข้าวช่วงอะไรนะครับผมก็ให้บรรยากาศมา ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมไม่ว่าผมก็ทำคลิปหลายช่องทางเป็นเกี่ยวกับการเกษตร อ่าบินโดรนมุมสูงการท่องเที่ยวอ่าอาหารเจธรรมะแล้วก็สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมทุกสิ่งที่อย่างทุกอย่างที่ผมเคยพูดไปว่ามันเป็นไดอารี่ของผมแล้วก็อยากจะแบ่งปันรอยยิ้ม นะครับผมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับผมตามวาระโอกาสนะครับผม เราอยู่ต่างจังหวัดจะดีอย่างหนึ่งครับผม แตกต่างจากในเมือง ในเมืองจะ เขาเรียกว่าสุขภาพร่างกายอาจจะไม่ได้ดีทีเดียวเหมือนกับคนที่อยู่ต่างจังหวัด ต่างจังหวัดนี้มันจะหายใจได้ เอ่อ แบบปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับผม เนื่องจากว่ามลพิษมันไม่ค่อยเยอะเหมือน เหมือนกรุงเทพประมาณนี้นะครับผม แต่ด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่อง เอ่อ หาอยู่หากินนะครับผม เอ่อ สมัยนี้ก็จะอยู่ใน ในช่วงที่แบบ เอ่อ สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับผม แต่หลักๆแล้วก็คือ คนบนโลกใบนี้มันเป็นเหมือนสองโลกอะครับผม เนาะ ก็คือว่า อ่า ในโลกของการบำเพ็ญธรรมเนี่ย เขาจะแบบว่า เอ่อ ไม่ ไม่ได้มาอะไรกับเรื่องของการหาอยู่หากินมากนัก อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะ เนื่องด้วยว่า เอ่อ ด้วยสภาวะที่ศึกษาหลักธรรมแล้วก็จะรู้และเข้าใจ เข้าใจใน ใน ในหลักของตรงนี้ว่า เอ่อ ทำแค่พอประมาณ คือคนมันจะรวยทำอะไรก็รวย คนมันจะจนทำอะไรมันก็จน คือต่อให้ดิ้นรนให้ตายแค่ไหนมันก็ได้ ได้แค่เท่าที่เราหามาได้ เนื่องจากว่ามันเป็นบุญ เป็นกุศล เป็นวาสนาที่เราเลือกลงมา ลงมาเนาะ อ่า แต่ถ้าเป็นในเรื่องของในทางโลกเนี่ย เขาจะไม่รู้แหละ เขาจะไม่สนใจ เขาจะหาอย่างเดียว เขาจะหา หา หาอย่างเดียวก็สร้างเนื้อสร้างตัว อ่า ฉันอยากจะมีรถ ฉันก็จะมีรถ ฉันอยากมีบ้าน เห็นเขามีบ้าน ฉันก็อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบ้านก็เป็นหลักสำคัญ รถก็เป็นหลักสำคัญ แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย คือทำอะไรก็ช่างแต่อย่าให้มันแบบมีหนี้จนพอง จนแบบ คือตัวเองไม่ไหว ร่างกายตัวเองไม่ไหว ทำอะไรก็ช่างทำให้มีความสุข เกี่ยวข้าว ดำนาก็มีความสุข เงินจะรวยจะจนไม่ได้อยู่ที่วัดคุณค่ากับเงินทองนะ สภาวะจิตใจของเราเนี่ยมันไม่ยกคุณค่ากับเงินทอง แต่มันอยู่สภาวะของความที่แบบว่าดำนามีความสุข เกี่ยวข้าวมีความสุข อยู่กับไร่สวนมีความสุข อยู่กับพ่อแม่มีความสุขนะครับผม เนี่ยอย่างผมเนี่ย เมื่อก่อนนี้อุ้ย งานจบจากงานตรงนี้เสร็จ ก็รับจ็อบพิเศษต่อ จบเมื่อก่อนทำราชการใช่ไหม จบเสร็จจากราชการก็ไปทำรับจ็อบต่อเที่ยงคืน ทำนี้ทุกวันก็หาเงินมารักษาตัวเอง แต่พอเรามาอยู่ต่างจังหวัดศึกษาหลักธรรมเนี่ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เรา เราเป็นแบบชาวไร่ชาวนาแค่นี้นะ เรามีความสุขกับแค่นี้ เราก็เฮ้ยแฮปปี้แล้วอะไรทำนองนี้ อ่า ให้ดูบรรยากาศไปแล้วก็ไม่รู้มาคุยเรื่องอะไร <laughs> ขำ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 นะครับผมก็เออเดี๋ยวกลับแล้วพาน้องเพนกวินกลับแล้วนะครับผมเนื่องด้วยว่าสภาพว่าเอออากาศร้อนก็อ่านะครับผมกลัวต้องดูแลน้องให้หน่อยนะผมเพราะว่าเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นต่อ ก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ